สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาปลูกโคโลคาเซียกันอีกแล้วนะครับ สำหรับการปลูกในวันนี้นะจะเป็นการปลูกโคโลคาเซียแบบน้ำนะครับก็หลังจากที่เราทดลองปลูกแบบน้ำมา2ต้นนะกับต้นเล็กๆของเราตอนนี้เขาแบบ ดูสิครับเพื่อนๆเขาไปต่อได้แบบสบายๆเลยเห็นไหมความสดชื่นสดใสเนาะและที่สำคัญนั่นก็คือรากเขาเนี่ยครับก็เดินต่อเดินดีเลยนะครับรากสีขาวได้ดีเลยแล้วก็ ต้น เลมอนลามเห็นไหมครับก็แข็งแรงใบกลางแล้ววันนั้นเห็นไหมเพื่อนๆ3วันเองนะครับใบก็เริ่มกลางคลี่ออกมาใหญ่สวยงามนะครับเต็มฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ต้นเขาดูสดชื่นมากนะครับต้นดูสดชื่นมากแล้วก็วันนี้ก็เหมือนกันเราจะมาทดลองในการปลูกนะครับเพราะว่าที่ใช้คำว่าทดลองนั่นก็คือ ต้นนี้นะครับเป็นโคไมเนอร์นะครับโคไมเนอร์ซึ่ง ส่วนมากเนี่ยการปลูกโคไมเนอร์เนี่ยเขาจะปลูกแบบดินหรือแบบแห้งนั่นเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทดลองว่าเราจะปลูกแบบน้ำเนี่ยการปลูกแบบน้ำของโคไมเนอร์จะไปได้ดีขนาดไหนนะครับเราก็จะมาดูว่าถ้าเราปลูกแบบลงน้ำเนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วมันก็จะง่ายในการที่จะแยกลูกแยกต้นนะแต่ไม่รู้ว่าต้นเขาจะฟอร์มสวยไหมใหญ่ไหมนะครับอันนี้เราต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแต่ที่สำคัญที่เราดูแล้วก็คือการปลูกแบบน้ำเนี่ยต้นไม้มันไปต่อได้ไวนะครับมันติดไวแล้วก็มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบเหี่ยวใบเฉานะครับ กับต้นเล็กๆประมาณนี้นะครับแต่อายุเขาแก่นะต้นนี้เนี่ย Mister M ชำมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนครึ่งแล้วมั้งนะครับก็ดูสังเกตจากรากเห็นไหมครับเพื่อนๆรากนี้แน่นเอียดเลยนะครับพร้อมที่จะลงตรงบ่อใหญ่ลงอ่างใหญ่ลงตะกร้าใหญ่ๆได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มเขาเนี่ยนะครับอาจจะดู ก้านสั้นก้านนี้นิดหน่อยเพราะว่า Mister M ชำเนี่ยจะชำในพื้นที่โล่งนะครับเพื่อนๆข้างบนก็จะปล่อยโล่งๆเลยนะครับแดดร้อยฝนร้อยอะไรประมาณนี้ต้นฟอร์มเขาเลยจะเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสวยงามนะครับเขาเรียกว่าแบบนี้นะครับฟอร์มสวยงามก็คือฟอร์มที่เพื่อนๆเห็นประมาณแบบเนี้ยนะครับนี่เขาเรียกว่าฟอร์มสวยงามก็คือฟอร์มที่ต้นไม้ไม่สูงเกินไปนะครับไม่เตี้ยเกินไปการแตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยออกมารอบทิศทางเห็นไหมครับต้นนี้ก็ออกมารอบทิศทางนะเพราะใบนี้เพิ่งตัดไปแล้วก็แห้งไปแล้วนะครับใบใหม่เขาก็ออกมาก็จะบานไปฝั่งนี้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นฟอร์มของต้นไม้ที่ค่อนข้างว่าดีนะครับก็การปลูกแบบน้ำวันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆปลูกอีกแล้วนะครับปลูก แบบชำน้ำวันนี้นี่อุปกรณ์มาครบครันนะเพิ่มมาอีกแล้วครับวันนี้นะเราจะเพิ่มตัวมูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนมา B1 นะครับแล้วก็ นี่ครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย Mister M ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีประโยชน์นะแล้วก็มีข้อดีมากๆเกี่ยวกับโคโลคาเซียนะครับใครที่ไม่มีแนะนำไปหาซื้อเลยนะครับหรือว่าหาซื้อมาแล้วมันแพงเนี่ยประมาณเนี้ยอะก้นขวดเนี่ย ประมาณ25 บาท 30 บาทแล้วนะครับแต่เพื่อนๆซื้อมาก็สามารถเอามาทำน้ำจุลินทรีย์ขวดใหญ่ขวดเต็มนี้ได้โดยใช้ที่เราซื้อมาเนี่ยมาเป็นหัวจุลินทรีย์นะครับหัวจุลินทรีย์ก็ค่อยๆขยายนะครับถ้าใช้หัวจุลินทรีย์ใส่เยอะ น้ำจุลินทรีย์ก็จะ ได้ผลไวนะครับแต่ถ้าใส่น้อยเนี่ยเราก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูได้ที่วิธีและเทคนิคการทำน้ำจุลินทรีย์แบบเร่งด่วนนะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากซื้อน้ำหัวน้ำจุลินทรีย์เนี่ยเดี๋ยวMister Mจะไปลองทำเนาะเดี๋ยวเราไปหาแหล่งน้ำแล้วก็เรามาทำจุลินทรีย์ธรรมชาติเลยนะครับว่าเราจะใช้เวลากี่วันนะครับกว่าเขาจะดำจะแดงเนี่ยนะครับเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มนะครับในการปลูกกันเลยกันละกันวันนี้เราจะปลูกต้นนี้นะครับ โคโลคาเซียนะครับโคไมเนอร์นะครับลักษณะเป็นบอนหน้าเขียวนะครับแต้มดำนะครับก็จะมีคล้ายๆที่มีคล้ายตัวนี้ก็คือ อโลฮาใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ผมมีอยู่นะแต่จำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีโคไมเนอร์อะไรเงี้ยนะครับก็ลุยกันเลยนะเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้เราใช้เป็นตะกร้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นตะกร้าซื้อต้นไม้เนาะเขาแพ็คมานะครับเราก็เอามาใช้ปลูกต้นไม้ของเราได้นะครับ เริ่มต้นก็ใส่ดินนะครับใส่ดินลงไปเลย เราลืมลองกระมังนะครับ กระมังก็ใบละ20 บาทนะครับลองกระมังก่อนนะ ลองกระมังเสร็จเรียบร้อยแล้วMister Mจะใส่ มูลไส้เดือนนะครับลงไป1กำมือนะครับเพื่อนๆโรยเลยนะครับ1กำมือ แล้วก็ใส่ดินเพิ่มลงไปนะครับ ดินปลูกนะดินปลูกนะครับขอแบบร่วนซุยเนาะไม่ต้องได้ใช้ดิน แน่นดินดำดินเหนียวนี่ไม่ต้องนะครับ แนะนำเอาแบบร่วนซุยเลยนะ แล้วเราจะได้การที่ต้นไม้ รากเขาจะเดินดีเดินไวมากนะครับนี่ โอเคแล้วก็ ขุดหน่อยนะขุดตรงกลางนะครับ ขุดตรงกลางนะ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับเอาเจ้าพระเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือโคไมเนอร์นะครับ เอาออกจากกระถางครับ ค่อยๆปล่อยนะครับอย่าปล่อยแรงเดี๋ยวรากเขาจะขาด โอ้ดิดดิดดิดดุดดิดดุดเอา นี่ แล้วก็จับวางลงไปนะครับ พึบ ดินที่ชำเขา ทะลุทะลวงมากนะครับ พี่เสมก็จะแอบเคลียร์นะเคลียร์หาโคนเขาหน่อย นี่เพื่อนๆมาเลยมาเลยนะ เคลียร์โคนปั๊บเจอนี่ครับ เจอไหล มีกี่อันเนี่ย หรือว่าอันเดียว รากฟูๆแบบนี้มีอันเดียวใช่ไหม มีอันเดียวจริงแฮะเพื่อนๆเนี่ยครับ รากฟูๆแบบนี้ได้มาแค่ต้นเดียวนะครับก็ใจเย็นๆเนาะปลูกต้นไม้นะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ต่อไปก็กลบนะครับกลบเท่าที่ ให้มันเสมอโคนต้นแบบนี้แหละนะวันนี้โชว์ไปเลยนะครับโชว์ไปเลยโชว์โคนต้นไปเลย โอ้โหอวบๆเลยนะครับโคนเขา เราก็มา ใครมีออสโมโคสอยากใส่ออสโมโคสก็ใส่เข้าไปนะครับ2ช้อน ชานะใส่โรยๆแบบนี้ การใส่ออสโมโคสกับการปลูกแบบสูตรน้ำนี่ อย่า3เดือนใส่ทีนะครับเพราะมันละลายนะครับ1เดือนใส่ทีนึงนะครับหรือสลับกันบ้างใส่ปุ๋ยอย่างอื่นบ้างนะ มาผสมน้ำอมฤตครับน้ำอมฤต เริ่มต้นโดยไตโครเดอร์มานะครับใส่ลงไป1ช้อนชา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ช้อนโต๊ะ หอมหอม <laughs> สูตรนี้ ที่ทำคลิปไว้นะครับก็จะมีน้ำปลากับผงชูรสด้วยนะมันน่าจะหอมน้ำปลา <laughs> B1 ครับขวดใหม่กันเลยวันนี้1ช้อนชา B1 นี่ประโยชน์สูงมากนะครับเขาเป็นวิตามินนะ ในการเร่งรากเร่งอะไรนะครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้โตไว เติมน้ำ เทน้ำแบบนี้ไม่ต้องคนแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเข้ากันหมดเลยนะครับเทน้ำแบบนี้นะ ใส่ลงไปเลยครับ เทรดราดนะครับบริเวณ ปลายรากของเขาที่เราปลูกลงไปนะครับบริเวณหลุมนั่นแหละนะครับที่เราปลูกลงไป เสร็จเรียบร้อยก็ ยังไม่รดน้ำนะเดี๋ยวขอยกลงก่อนนะเราจะปลูกตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเอา นี่ครับเราจะปลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะ รดน้ำให้เต็มนะครับรดน้ำให้เต็ม นะครับช่วงแรกก็รดเบาๆนะครับเพื่อนๆอย่ารดแรงนะครับรดให้น้ำและดินนะครับเขาได้เซตตัวกัน เพื่อจะให้ดินเกาะด้วยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ดูครับดูครับ เราค่อยๆลดนะเห็นไหมครับว่าดินเนี่ยที่ Mister M ซื้อมาเนี่ยดีมากเลยนะครับลดปุ๊บแห้งปั๊บเลยนะครับแล้วก็ เขาจะค่อนข้างที่จะมีช่องว่างเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เวลาน้ำเขาลงไปเนี่ยเขาจะมีช่องว่างนะครับ ลดลงไปลดลงไป นะครับค่อยๆลดนะครับ ใจเย็นๆเนาะปลูกต้นไม้อย่าใจร้อนนะครับค่อยๆลดลงไปนะครับ ที่เราลดข้างบนเนี่ยเพื่อที่จะเอาไตรโคเดอร์มาน้ำยาเร่งรากนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ลงไปในดินด้วยนะครับค่อยๆลดไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเทข้างบนเห็นไหม เขาก็จะมีฟองแบบนี้นะครับนี่เป็นฟอง ตัวยานะครับตัวน้ำยาเร่งรากด้วยตัว ไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับ เอาละนะครับ ก็ เท น้ำใส่ด้านข้าง เอาละครับก็เดี๋ยว Mister M จะใส่ให้เต็มนะครับ ก็หลังจากนี้เราจะปลูกต้นนี้ลงตรงนี้แหละนะครับก็ เราจะคอยดูไปเรื่อยๆนะครับนี่คือโซนที่เราจะปลูกโคโลคาเซียแบบน้ำนะครับเพื่อที่จะ ทดลองดูนะครับหลายๆต้นก็เกิดจากการทดลองนั่นแหละการปรับนะครับแล้วก็การศึกษาดูว่าต้นแบบนี้เขา ให้ลูกแบบนี้เนี่ยถ้าเราปลูกแบบน้ำเนี่ยมันจะง่ายกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะครับเอาละครับใครที่มีโคไมเนอร์ก็ทดลองปลูกไปด้วยกันได้นะครับเรามาดูผลกันว่าต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับน่าจะอัปเดตภายใน1เดือนนะครับ1เดือนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตครั้งหนึ่งตอนนี้มีหลายๆต้นที่อายุครบ1เดือนละเดี๋ยว Mister M จะมาอัปเดตให้ดูว่าต้นเป็นยังไงนะครับให้ลูกให้หลานหรือยังนะครับเอาละครับใครชอบ EP นี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนกับการปลูกโคโลคาเซียแบบน้ำครับเจอกันใหม่ที่ต่อไปครับ